ไปที่คุณแอนทองประสมนะครับ ไปดูฉากนี้ครับ เธอต้องถูกแกล้งนะครับ ผลักตกน้ำในละครเรื่องอย่าลืมฉัน เธอบอกว่าตัวเปียกไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่อยากให้เปียกเลย
อ่า ค่ะเพราะอะไรคะ
ไปชมคำตอบครับ เชิญครับ
เป็นนางเอกที่ถูกแกล้งทั้งในจอและนอกจอค่ะ เมื่อแอนทองประสมต้องมารับบทเป็นสุริยาวดีในละครอย่าลืมฉัน โดยฉากนี้นางเอกสาวแอนที่ทำหน้าที่เป็นเลขาของพระเอกติ๊กเจษฎาภรณ์ขัดขวางไม่ยอมให้เนยโชติกาเข้าพบพระเอกหนุ่มทำให้สาวเปรี้ยวอย่างเนยไม่พอใจปะทะคารมกันข้างสระจนนางเอกสาวแอนพลัดตกน้ำงานนี้ทั้งทีมงานโดยเฉพาะป้าแจ๋วยุทธนาก็นั่งลุ้นกับฉากนี้เพราะกลัวสาวสวยเนยโชติกาจะตกลงไปด้วยส่วนนางเอกสาวแอนนั้นงานนี้ใจจริงไม่อยากจะตกน้ำค่ะ
คือตอนแรกอะคิดว่าจะตกแค่บ่อบัว เมื่อคืนวานไปทำสีผมมาก็จะไม่ดีไซน์ไว้แล้วว่าหัวจะไม่เปียก
พี่จะตกสระแต่มีพี่มีท่าของพี่ที่ไม่ให้ผมพี่เปียกน้ำพี่มั่นใจว่าพี่ทำได้ปรากฏว่าเอาหัวลงก่อนเลย
สภาพแวดล้อมบังคับไปแล้วอะค่ะ ต้องลุยต้องลุยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ แล้วพี่ดามายืนคุมกำกับเองเลย
วันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากเพราะเป็นการเล่นละครกับพี่แอนครั้งแรกค่ะแล้วก็เป็นฉากแรกของละครเรื่องนี้แล้วก็ต้องมาผลักตกน้ำเลย
ถูกปากคอสั่นเลย แต่ผลักสุดเหวี่ยง
แต่ว่าในในฉากนี้ผมสงสารทองประสมเขานะครับ
ทำไมอะ
<laughs> เพราะเขาต้องเปียกแล้วเอิญอย่างเงี้ยผมถ้าสงสารเขาหนาวผมทราบดีครับ มีแสดงความสงสารแล้วนะ
โอ้โห อยากจริงๆอยากจะแดกดันอย่างอื่นนะไม่กลัวกลัวแอนรู้ตอนแอนตกไปในนั้นก็โอ้โหแดกดันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเลือดน้อยแล้วแคลเซียมน้อยระวังอะไรก็ไม่รู้สารพัดอย่างอ่ะ
ติดตามให้กำลังใจนางเอกแอนทองประสมที่ทุ่มเทกับฉากนี้โดยเฉพาะในละครเรื่องอย่าลืมฉันเร็วๆนี้ทางช่องสามค่ะจุฑาทิพย์ภักดีกุลรายงาน
อ๋อครับ
คุณจ้อสงสัยนะคะว่าทำสีผมมาแล้วทำไมแบบว่าผมตกนะ
เออแล้วทำไมตกน้ำไม่ได้
เออตกได้ค่ะแต่ว่าคลอรีนนะคะมันจะทำให้สีผมหรือว่าผมเนี่ยก็สีเพี้ยนได้นะคะ
อืมเคยตกน้ำหรือเปล่า
อืม ไม่เคยค่ะ